ในคลิปที่ผมมาโซโล่ Raid ใหม่ด้วยตัวคนเดียวไปดู ก่อนจะไปดูคลิปกันตอนนี้ Nimo Shop มีบริการแบบ Hunty Zombies แล้วนะ มีบริการ gift game pass ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคูณสอง item และ reroll และยังมีบริการ map อื่นอีกเพียบ หากสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลย โอเคผมก็อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะผมสำหรับอัปเดตที่ห้าเนี่ยครับเรามีระบบโหมดใหม่นั่นเองก็คือ raid นั่นเองนะครับซึ่ง raid เนี่ยจะมี raid shop ตรงนี้ด้วยนะซึ่งเวลาลง raid เนี่ยก็จะได้เป็นเหมือน Z token นะครับหรือว่า raid token นั่นเองเราสามารถเอามาแลกเป็นธนูและ cosmetic โอนิแมสได้นั่นเองแล้วก็จะมีการแลกเหรียญ Lucky Spin และ trade อีกบอกเลยว่าระบบนี้เนี่ยน่าเล่นมากๆเลยนะครับไปก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคก็สำหรับโหมด raid เนี่ยครับเราจะต้องใช้ ticket นะครับผม ในการเล่นนั่นเองนะครับซึ่งก็ ticket เนี่ยจะสามารถ drop ได้จากการเล่นโหมดโหมดแคมเปญนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมที่คูณสาม mastery นี้เลยนะครับซึ่ง ticket เนี่ยจะ drop จากบอสนั่นเองก็เพียงแค่เราเล่นโหมดแคมเปญนะครับแล้วก็ไปฆ่าบอสนะครับแล้วก็เล่นให้จบนั่นเอง ticket ก็จะ drop นะครับโอเคผมก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการไปเล่นเอา ticket มาแล้วนะครับผมนี่ผมก็มีอยู่อันนึงนั่นเอง ซึ่งบอกเลยนะครับว่าอาวุธที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือชูนั่นเองนะครับผมซึ่งชูเนี่ยคืออาวุธที่ bug ที่สุดในเกมโกงที่สุดในเกมณตอนนี้เนี่ยผมรีบหากันมาเลยนะศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแต่บอกเลยว่าโคตรคุ้มค่านะครับผมโกงแบบ โกงที่สุดแล้วแซงเคียวแซงทุกอย่างนะครับผมไปลุยไป let's go นี่ครับลุยเดี่ยวด้วยโอเคผมก็ตอนนี้เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับโอ้นี่ก็เป็น map นี้ครับผมอ่าเป็นแบบ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนั่นเองนี่ครับนี่อาจจะเป็นบอสไหม boss fight หรือเปล่านี่ครับอ่ามีเลือดหนึ่งร้อย P โอกาส drop coin สองร้อยเอ้ยโอกาส drop coin ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วโอกาส drop raid ticket เนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าโอเคมี skill ที่สามารถหลบได้ นี่ครับดู <laughs> ความโกง นี่ครับ ผมใช้ skill เนี่ยระยะนี้เนี่ยตีชิวๆนี่ครับดูดิ นี่ความโกงของชูเนี่ยครับผมโหดกว่าเคียวนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปแลกเลือดกันเลยดีป่าวะ ลองดูเนี่ยครับโหเลือดดูไม่ค่อยลดเลยอ่ะ อุ้ยโอ้คนเลือดดูโหเลือดเยอะมากเลยว่ะ ใครที่ใช้ skill ระยะประชิดเนี่ยอยู่ก็ยากมากๆโอ้โห โหดว่ะ ได้อยู่นี่ครับโอ้โหแต่เลือดน่าจะโคตรเยอะอะ เดี๋ยวผมลองใช้ ulti เลย ไปโดน damage ไหมเนี่ย อ๋อไม่โดนนะครับเวลาเราใช้ ulti เนี่ย โอเค เข้าเยอะอยู่นะ อุ้ยโอเคโอเคเจ็บอยู่เจ็บอยู่ ผมบอกเลยใครไม่มี cosmetic หรือว่า อาวุธโกงๆเนี่ยเล่นยากมากนะครับ เฮ้ยทำไมเหมือน skill ผม cooldown ช้าลง นี่ครับ skill C ไอ้ skill Z โหดมาก มามาโซโล่เลยผมว่าเล่นหกคนน่าจะมันนะครับ เล่นคนเดียวก็พอไหวนะครับแต่ว่า <laughs> เรื่องเยอะมาก อุ๊ยมีเสกซอมบี้มาแล้วอ้าว ผมมีการเสกซอมบี้อย่างนี้ด้วยเนี่ยครับ โอ้โหนี่ เหลืออยู่ที่หกสิบเจ็ดแล้ว โอ้โหได้เดือดมาก อยู่แรกเลยครับ มาที่ห้าสิบห้า เอช พี แล้วโอ้โหเดือดมาก เพราะว่าผมเพิ่งเห็นนะครับขวาบนเนี่ยมีเวลานับถอยหลังด้วยนะครับถ้าเกิดว่าจบไม่ทันเนี่ย ก็ <laughs> ทำให้น่าจะแพ้ได้นะครับ เหลือสองนาทีครึ่ง กับยี่สิบนาทีไหวไหมเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์กับสองนาทีได้อยู่มั้ง ยืนแรกเลยกัน มาอันติรอบนี้แหละ รอบนี้เลยครับ ว่าแรกเลย เอาให้ตายเลยนะครับ สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ รอบนี้แหละอืม กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะนี่แหละอันติอันนี้แหละ จบแล้วครับ จี จี ชัวร์ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยโอ้โห ตึงเกิน จบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเล่นประมาณ สิบกว่านาที โอ้โหและ drop อยู่สามสิบสองอัน เล่นไปสิบเอ็ดนาที damage ห้าหมื่นหนึ่งโอเคกลับนะครับ โอเคผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับการโซโล่ raid ใหม่นั่นเองโอ้โหบอกเลยว่าเหนื่อยมากนะครับแล้วก็ ขนาดผมใช้สิ่งที่ดีที่สุดในเกมทุกอย่างแล้วนะครับยังแบบ เล่นเหนื่อยขนาดนี้นะครับผมโอเค ก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ raid ใหม่ ส่วนตัวผมมองว่ายากมากเลยนะสำหรับการลงคนเดียวเนี่ยครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดว่าลงหลายคนเนี่ยมันจะเล่นง่ายกว่านี้หรือเปล่า แต่คิดว่าก็น่าจะง่ายกว่านี้แหละครับโอเคก็ใครชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเป้าหมายนะตอนนี้ สองหมื่น subscribe นะครับผมฝากกันด้วยนะครับ ก็ใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะ ตอนนี้ครับเรามี Discord เรามี Discord community นะครับผมสามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมเสื้อผ้า ช่อง FOZEN นั่นเองนะครับผมนี่สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับเพียงแค่เปลี่ยน skin ตัวของคุณนะครับผมโอเคก็วันนี้แล้วกันคลิปนี้ไม่น่ามีแล้วครับผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มามาท่อนเด็ด
Feel แล้วเราก็ทบที่ริมหาดมือก็จิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี้จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักก็พิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด